5 เทคนิคการแต่งบ้านแบบ Homey Style เน้นความอบอุ่นน่ารักมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคลังวัสดุไม้มี 5 เทคนิคการแต่งบ้านแบบ Homey Style เน้นความอบอุ่นความน่ารักมาฝากกันค่ะ ต้องบอกเลยว่ากำลังมาแรงมากๆเลยกับสไตล์นี้นะคะ Homey Style ก็คือเป็นการแต่งบ้านแบบมีกลิ่นไอของความอบอุ่นจากธรรมชาตินะคะ ต้องบอกเลยว่าสไตล์นี้เป็นการเหมือนแบบ รวมเอาข้อดีของหลายๆสไตล์มารวมกัน ไม่ว่าจะเป็นความเป็นระเบียบของการจัดบ้านเนาะแล้วก็ความอบอุ่นอะไรหลายๆอย่างนะมารวมกันในสไตล์นี้นะคะ มาดูกันเลยว่า 5 เทคนิคนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ ข้อ 1 นะคะ เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับบ้าน อย่างที่บอกเลยนะคะว่าสไตล์นี้เน้นความเป็นธรรมชาติเนาะเพิ่มความอบอุ่น ความผ่อนคลายให้กับบ้านเนี่ยก็ต้องเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้เลยค่ะคือถ้าสมมุติบ้านเราอะเป็นสีอ่อนเลยทั้งบ้านการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์สีเข้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีวอลนัทหรือว่าสีโอ๊กนะคะ นอกจากนี้ก็จะเพิ่มสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าน้ำทะเลเข้าไปในของตกแต่งอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นกิมมิคที่ทำให้เรานึกถึงธรรมชาติได้มากขึ้นค่ะ ข้อ 2 นะคะ เพิ่มไฟโทนอบอุ่น บวกเข้าไปกับของตกแต่งโทนเย็นค่ะ การแซมด้วยสีโทนเย็นเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความผ่อนคลาย แล้วก็เพิ่มความอบอุ่นจากธรรมชาติให้กับบ้านของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 3 นะคะ การใช้ธีมครอบครัวเข้ามาตกแต่งบ้านเนี่ยก็จะช่วยให้บ้านของเรามีกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะ อย่างเช่น วันปีใหม่นะ เราใช้ธีมของวันคริสต์มาสเข้ามาตกแต่งบ้าน แซมด้วยของตกแต่งเล็กๆน้อยๆ เป็นกิจกรรมที่คนในครอบครัวเนี่ยสามารถทำด้วยกันได้นะคะ อันนี้จะเป็นคำที่สมบูรณ์แบบของคำว่า homey เลยค่ะ ข้อ 4 นะคะ ใช้ม่านเพิ่มความอบอุ่นให้กับตัวบ้านค่ะ การเปิดรับแสงธรรมชาติให้กับบ้านเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่สำคัญเลยนะคะ เพราะว่าความสว่างจะเพิ่มความอบอุ่นให้กับตัวบ้านตามธรรมชาติเลยค่ะ ซึ่งเราจะเพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่รับแสงของเราด้วยการใช้ม่านสีน้ำตาล ม่านสีน้ำตาลนะคะ ก็จะเข้ามากๆเลยกับบ้านสไตล์ homey เนาะ อาจจะมีม่านขาวๆทับอีกชั้นหนึ่งก็ได้เพื่อเป็นการกรองแสงในตอนกลางวัน ลดความทึบแสง ลดความอึดอัดทำให้บ้านเนี่ยดูโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ 5. ใช้ประตูไม้เพิ่มกิมมิคและก็เพิ่มมิติให้กับตัวบ้านค่ะ Homey Style คอนเซปต์ของเขาก็ชัดอยู่แล้วเนาะว่าดูอบอุ่นธรรมชาติ การเลือกใช้ประตูไม้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าบ้านของคุณน่ะจะเน้นแสง เราก็เพิ่มความน่าสนใจด้วยการใช้ประตูสีน้ำตาลเข้มเป็นกระจกก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะคุมโทนเป็นสีอ่อนก็สามารถใช้ประตูไม้สนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น 5 เทคนิคที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับให้เข้ากับบ้านตัวเองได้ หรือว่าใครมีปัญหาอยากปรึกษาเกี่ยวกับประตูไม้ หรือว่าการตกแต่งบ้านเพิ่มเติม สามารถคุยได้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปอ่านบทความอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของคลังวัสดุไม้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าใครอยากจะ สอบถามอยากคุยก็ให้ add ไลน์เลยค่ะ ข้างล่างนี้เลยค่ะวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ